Welcome back to Auto Vibe วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งใน SUV ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ Toyota Fortuner 2026 การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการอัปเดตเล็กๆ แต่คือการ ยกเครื่องใหม่หมดทั้งคัน เพื่อยกระดับ Fortuner ให้กลายเป็น SUV พรีเมียมระดับโลกที่ทั้งหรูแกร่งและชาญฉลาดกว่าเดิมทุกมิติ ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก Fortuner เป็นหนึ่งใน SUV ที่ครองใจผู้ใช้ทั่วเอเชียโดยเฉพาะในไทยซึ่งถือว่าเป็นตลาดสำคัญที่สุดของ Toyota สำหรับรุ่น 2026 นี้ Toyota ได้ยกระดับแนวคิดใหม่ทั้งหมดทั้งการออกแบบเครื่องยนต์เทคโนโลยีภายในและระบบความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ขับในยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความสบาย ความมั่นใจและความหรูในคันเดียว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Fortuner 2026 มาพร้อมโครงสร้างใหม่บนแพลตฟอร์ม TNGA-F ที่ใช้ใน Land Cruiser และ Lexus GX ซึ่งทำให้โครงสร้างตัวรถแข็งแรงขึ้น น้ำหนักเบาลงและมีสมดุลการขับขี่ที่ดีเยี่ยม การดีไซน์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Power Meet Prestige ที่รวมเอาความแกร่งและความหรูไว้ในทุกเส้นสาย ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ล้อมรอบด้วยกรอบสีดำด้านที่เพิ่มความสปอร์ต ดวงไฟหน้าแบบ LED Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light ทรงคมเฉียบและไฟเลี้ยว Sequential ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรประดับหรู ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีมิติและกล้ามชัดขึ้น เพิ่มความดุดันในทุกมุมมอง ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมเส้นสายที่ดูแข็งแรงและลู่ลมกว่าเดิม เสา A และ C ถูกออกแบบใหม่เพื่อช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่สีทูโทน และบันไดข้างดีไซน์ใหม่ที่เข้ากับกันชนหลังอย่างลงตัว ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบ full bar ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งเพิ่มความหรูและล้ำสมัยในทุกมุมมอง มาถึงภายในห้องโดยสารนี่คือจุดที่ Fortuner 2026 สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงภายในถูกออกแบบให้ใกล้เคียงกับ Lexus มากขึ้นด้วยคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL จำนวน 12 ลำโพงรอบห้องโดยสาร เบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บแบบ Diamond Stitching พร้อมระบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางและฟังก์ชันจดจำตำแหน่งคนขับพวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อม Paddle Shift และระบบควบคุมอุณหภูมิแยกอิสระ 3 โซนทั้งแถวหน้าและแถวหลังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารทุกแถว รวมถึงช่องชาร์จ USB-C ครบทุกตำแหน่ง Fortuner ใหม่ยังมาพร้อมระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสารกว่า 60 สีที่สามารถปรับโทนตามโหมดการขับขี่ได้ เช่น Eco Sport หรือ Comfort นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศแบบ Nano X จาก Panasonic ที่ช่วยขจัดกลิ่นและแบคทีเรียทำให้ภายในสะอาดและสดชื่นตลอดเวลา ในด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Toyota ได้ใส่ระบบ Connected Car ใหม่ล่าสุดสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อสั่งสตาร์ทรถ เปิดแอร์ก่อนขึ้นรถตรวจสอบตำแหน่งรถและสถานะระบบความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ผ่าน Toyota Smart Connect ในส่วนของเครื่องยนต์ Fortuner 2026 มีให้เลือกหลายขุมพลังเริ่มจากดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 210 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบใหม่ Dynamic 4x4 Intelligent System ที่ปรับแรงบิดอัตโนมัติระหว่างล้อหน้าและหลังให้เหมาะกับสภาพถนน ในรุ่นไฮบริดใหม่โตโยต้ายังได้เพิ่มระบบ 48V Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดช่วงออกตัวและลดการใช้เชื้อเพลิงได้มากกว่า 10%ช่วยให้ทั้งแรงและประหยัดในเวลาเดียวกัน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของ Fortuner ที่ผสมผสานเทคโนโลยีไฟฟ้าเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ ด้านระบบช่วงล่าง Fortuner 2026 ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Double Wishbone ด้านหน้า และสี่ลิงก์ด้านหลังพร้อมโช้คอัพแบบปรับไฟฟ้า Variable Flow Suspension ที่สามารถปรับค่าความแข็งอัตโนมัติตามความเร็วและสภาพถนน ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเมื่อขับในเมือง แต่มั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูงหรือเข้าโค้งบนถนนต่างจังหวัด ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense Generation ใหม่ล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบช่วยขับมากมาย เช่น Adaptive Cruise Control ที่ทำงานได้จนถึงจุดหยุดนิ่ง Lane Tracing Assist ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน Pre-Collision System ที่ตรวจจับทั้งรถคนเดินถนนและจักรยานยนต์ Blind Spot Monitor และ Rear Cross Traffic Alert ระบบกล้อง 360 องศาพร้อมมุมมอง 3D ระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ในรุ่น GR Sport ยังมีการปรับแต่งช่วงล่างพิเศษ ระบบเบรกแบบใหญ่ขึ้นและโหมดขับขี่สปอร์ตบวกที่เพิ่มความเฉียบคมในการตอบสนอง ด้านการใช้งานจริง Fortuner 2026 ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันได้ดีกว่าเดิม เช่นระบบเปิดฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Sensor เบาะพับอัตโนมัติด้วยปุ่มเดียว ช่องเก็บของเยอะขึ้นรวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่กว้างกว่ารุ่นก่อนถึง 15% สำหรับสายเดินทาง Fortuner ยังมาพร้อมระบบ Navigation ที่ทำงานผ่าน Cloud Map แบบ Real Time แจ้งเตือนสภาพจราจร และมีระบบ Voice Command ที่รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ พูดถึงการขับขี่จริงเสียงเครื่องยนต์ของรุ่นดีเซลใหม่เงียบกว่าเดิมมาก การเก็บเสียงรอบห้องโดยสารดีขึ้นอย่างชัดเจนด้วยกระจก acoustic glass และฉนวนกันเสียงรอบคันการเข้าโค้งมั่นคงระบบพวงมาลัยไฟฟ้าใหม่ตอบสนองแม่นยำขึ้นทำให้ Fortuner ใหม่ขับง่ายขึ้นมากแม้ในเมืองที่รถหนาแน่น สำหรับดีไซน์โดยรวมรุ่นนี้ให้ความรู้สึก ล้ำอนาคตแต่ไม่ทิ้งความแกร่ง นี่คือรถที่พร้อมทั้งสำหรับครอบครัว การเดินทางระยะไกลและการลุยในทุกสภาพถนนตั้งแต่ทางลาดยางจนถึงทางโคลน สรุปแล้ว Toyota Fortuner 2026 คือการยกระดับครั้งสำคัญของ Toyota SUV ที่ผสมผสานระหว่างพลังความทนทานเทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราในคันเดียวมันไม่ใช่แค่ Fortuner ที่คุณรู้จักแต่คือ Fortuner แห่งอนาคต และนี่คือรีวิวฉบับเต็มจาก Auto Vibe ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรถใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ